พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki กันบ้างครับ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาถึงความเคลื่อนไหว Suzuki ว่า Big Bike ในปีนี้จะมีโมเดลอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับตลาดเมืองไทยนั้นต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า กระแสข่าวล่าสุดนะครับในงาน Bangkok Motor Show ที่จะมาถึงช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ Suzuki จะมีการแนะนำรถ Big Bike ขนาดกลางรุ่นใหม่เข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น SV 650 และ SV 650A ซึ่งติดตั้งระบบเบรก ABS ให้เลือกใช้ การเปิดตัวครั้งนี้นะครับจะเป็นการเปิดให้จับจองเลยหรือไม่อย่างไรนั้น ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไป เพราะว่า SV 650 รุ่นใหม่ของปี 2016 เพิ่งจะมีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับที่งาน EICMA Show อิตาลีปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งยังไม่แน่ใจครับว่าทาง Suzuki นั้นจะมีการตรวจสอบค่าไอเสียผ่านแล้วหรือไม่ ถ้าทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ คนไทยจะได้ใช้ SV 650 2016 รุ่นใหม่นะครับอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่เดือนนับจากนี้ไปสำหรับ Suzuki SV 650 รุ่นใหม่นี้นะครับเป็นการพลิกโฉมกลับไปสู่จุดเริ่มต้นในปี 1999 โดยเน้นคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือ Sport Naked เครื่องยนต์ V-Twin ที่มีน้ำหนักเบา ขับขี่ง่าย รูปทรงปราดเปรียว ให้ความคล่องตัวสูง สังเกตดูเจนะครับว่ามันมีไฟหน้าทรงกลมแบบ multi-reflector ซึ่งเป็นไฟหน้าแบบดั้งเดิมนะครับแตกต่างจาก Gladius 650 รุ่นที่ผ่านมา โดยยังคงเน้นคอนเซปต์นะครับ Fun to Ride ก็คือขี่ด้วยความสนุกสนาน และก็ Easy Ride หมายถึงขับขี่ง่ายนะครับเบาสบาย โครงสร้างตัวถังครับเป็นแบบท่อเหล็กกลม สานไขว้ไปมาในแบบ Trellis Frame เครื่องยนต์นะครับ 4 จังหวะ V-Twin 90 องศา 645 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ โดย Suzuki นะครับมีการพัฒนาเครื่องยนต์ชุดใหม่นี้ โดยประกาศอย่างมั่นใจครับว่าให้พลังแรงม้าสูงสุดที่เหนือใครถึง 76 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที โดยเป็นการเปรียบเทียบนะครับกับรถรุ่นต่างๆในระดับเดียวกัน รวมถึงอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ทำได้ 26.5 กิโลเมตรต่อลิตร เหนือใครนะครับในคลาสนี้เช่นกันครับ สรุปก็คือนะครับ SV 650 รุ่นใหม่ของปี 2016 นั้นนะครับให้ความแรงที่เหนือกว่า ประหยัดน้ำมันที่มากกว่า โดย Suzuki นั้นกล้าระบุนะครับว่าในคลาส 600-800 ซีซีนั้นไม่มีใครสู้รุ่นนี้ได้อย่างแน่นอน จุดสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการพัฒนาครั้งนี้ก็คือเรื่องของการออกแบบหัวเทียนคู่ต่อ 1 ลูกสูบครับ โดยจะให้การจุดระเบิดและการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แบบ รีดพลังแรงม้าที่เพิ่มมากขึ้น ความประหยัดที่มากขึ้น รวมถึงค่าไอเสียที่ต่ำลงเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลูกสูบและแหวนออกแบบใหม่นะครับผนังลูกสูบมีการเคลือบแข็งและก็เพิ่มการหล่อลื่นเป็นพิเศษ จุดที่หลายคนต้องทึ่งกับ Suzuki ในรุ่นนี้ก็คือระบบ Suzuki Easy Start System นะครับเพียงแตะเบาๆนะครับเครื่องยนต์ติดขึ้นมาอย่างง่ายดาย นี่คือระบบที่ Suzuki ได้มีการพัฒนาด้วยการออกแบบกล่อง ECM นะครับหรือว่า Engine Control Module ให้การจุดระเบิดในจังหวะการสตาร์ทที่มีพลังขับเคลื่อนอย่างรุนแรงนะครับทำให้เครื่องยนต์นั้นติดขึ้นมาอย่างง่ายดายนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีการออกแบบเครื่องยนต์ให้ทำงานในรอบต่ำได้เป็นอย่างดี โดย Suzuki ได้มีการออกแบบนะครับลิ้นปีกผีเสื้อคู่ โดยรอบต่ำนะครับจะมีการเปิดเพียงแค่ลิ้นเดียว มีช่องทางไอดีพิเศษนะครับทำให้เกิดแรงบิดในรอบต่ำที่ดีขึ้น และมีพลังในการออกตัวที่รวดเร็ว ซึ่งส่งผลให้การขับขี่ในรอบต่ำนะครับเป็นไปอย่างง่ายดาย เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเขตเมืองและท่องเที่ยวทางไกล นี่คือ SV650 2016 นะครับโมเดลใหม่ล่าสุด ที่ Suzuki ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วที่งาน EICMA Show อิตาลีเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะมีการเปิดตัวที่เมืองไทยของเรานั้นในงานมอเตอร์โชว์ปลายเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ สำหรับราคาค่าตัวของรุ่นนี้ก็คาดว่าจะใกล้เคียงกับ Gradius 650 รุ่นที่ผ่านมา โดยจะยังคงมีการนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% เหมือนเดิม เรื่องราวของ SV650 จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ